สวัสดีครับ Anews Time นำทุกท่านมาติดตามและอัปเดตความคืบหน้าเกี่ยวกับมาตรการเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน ห้าพัน บาท สาม เดือนจากกระทรวงการคลังกันนะครับ เมื่อวานนี้ หลายๆท่านคงจะทราบแล้วนะครับ รวมถึงที่ช่องผมด้วยนะครับ ก็ได้ทำคลิปลงไปในช่วงเย็นว่าทางด้านของกระทรวงการคลังนะครับ แถลงโดยนายลวรณแสงสนิทโฆษกกระทรวงการคลังนะครับ ขยายเวลายื่นเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์พร้อมกันทั่วประเทศนะครับ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ ก็ ใครที่โดนเทโดนตัดสิทธิ์เป็นเกษตรกรขายของออนไลน์เมื่อวานนี้ก็เตรียมตัวนะครับ เตรียมข้อมูลเดี๋ยวเราจะไปคุยกันในช่วงท้าย ส่วนภาพที่ขึ้นหน้าจอนะครับ ก็เอามาให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่าตอนนี้นะข้อมูลณเมื่อวานนะครับ สิบสี่ พฤษภาคมเนี่ย ทางด้านซ้ายมือมุมล่างนะครับ เลข วงกลมสีเขียวๆนั่นนะครับ ที่ทำลูกศรไว้ให้ สิบสี่จุดห้า ล้านคนคือคนที่ผ่านเกณฑ์แล้วณยอดเมื่อวานนะครับ แล้วก็โฆษกกระทรวงการคลังบอกว่าวันนี้นะครับ สิบห้า พฤษภาคมนะในสัปดาห์นี้เนี่ยจะโอน ให้แล้วเสร็จเนี่ยประมาณ สิบสี่จุดสอง ล้านคน อีกประมาณ สามแสน คนจะยกยอดไปในสัปดาห์หน้านะครับ ซึ่งจะเอายอดเนี่ยไปรวมกับผู้ที่ผ่านเกณฑ์ใหม่ ซึ่งจะ มียอดเพิ่มขึ้นในทุกๆวันนะครับ แล้วก็จะดำเนินการ ให้แล้วเสร็จภายในสัปดาห์หน้านะครับ ก็คือ สิบแปดถึงยี่สิบสอง พฤษภาคม นี่เป็นคำกล่าวของโฆษกกระทรวงการคลังนะผมไม่ได้พูดนะ เพราะนั้นฟังแล้วก็ ฟังให้ดีๆ จับใจความให้ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูสถานะที่แฟนข่าวได้มาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป แล้วก็มีการส่งสถานะให้ผมทางหลังไมค์ด้วยนะครับ เมื่อวานนี้จำได้ใช่ไหมครับ หลายคนโดนเทครับ โดนแจ้งว่าท่านไม่มีสิทธิ์ก็คือโดนตัดสิทธิ์นั่นเอง แล้วก็บอกเหตุผลว่า เป็นเกษตรกรเป็นหัวหน้าครัวเรือนนะครับ ให้ท่านไปยื่นเรื่องขอรับสิทธิ์ในมาตรการเยียวยาเกษตรกรว่าอย่างนั้นนะครับ บางคนก็ แจ้งว่าขายของออนไลน์ทั้งๆที่ ฉันเปิดร้านขายข้าวแกงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็นี่คือสถานะเมื่อวาน แล้วพอเข้าไปเช็ค เช็คในเว็บไซต์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ผลปรากฏว่าไม่พบข้อมูลการเป็นเกษตรกร และแล้ววันนี้ครับช่วงสายๆ เก้าโมง สิบโมงเข้าไปเช็คสถานะอีกรอบ สถานะของสองท่านเมื่อวานนี้ที่ผมนำตัวอย่างมาก็เด้งกลับมาอยู่สถานะเดิมนะครับ นี่ไม่ใช่ข้อมูล เก่านะครับ เป็นข้อมูลเช้านี้เลยนะครับ เด้งกลับมาอีกหนึ่งท่านก็เหมือนกันครับถูกแจ้งว่าเป็นเกษตรกรไปเช็คในเว็บไซต์ของกระทรวงเกษตรก็ไม่พบฐานข้อมูลการเป็นเกษตรกร แล้วเช้านี้ เก้าโมง สิบโมงเหมือนกันนะครับ เด้งกลับมาอยู่ที่ อยู่ระหว่าง การตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์อ่ะเพราะฉะนั้นกลุ่มที่ขอทบทวนสิทธิ์ก็ย้ำให้อีกรอบนะครับตอนนี้ท่านท่านไหนที่โดนเท แล้วข้อความยังไม่เด้งกลับก็ ยังมีหวังการยื่นเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์นะครับ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ที่ธนาคารของรัฐ ทั่วประเทศออมสินธกสกรุงไทยนะครับและต่างจังหวัดก็ที่ศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยของทุกจังหวัดนะครับทีนี้เดี๋ยวไปดูข้อมูลเพิ่มเติมจากแฟนช่องข่าวนะครับที่ได้นำ ข้อมูลมาฝาก ข้อมูลที่แฟนช่องข่าวท่านนี้ได้ให้ข้อมูลนะครับบอกว่านึกว่าเงินเข้าเมื่อคืนไปกดดูดันไม่เข้า เมื่อเช้าเข้าไปเช็คสถานะกำลังดำเนินการโอน พอถึงค่ำโอนไม่สำเร็จก็เลยโทรไปสอบถามที่เบอร์ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ดตัวนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็น เบอร์ call center ของธนาคารกรุงไทยนะครับเขาบอก รอบแรกระบบจะโอนเข้าบัญชีที่เราลงทะเบียนตอนแรกนะครับนี่สำคัญนะครับถ้าไม่สำเร็จระบบถึงจะรันอัตโนมัติโอนเข้าพร้อมเพย์ซึ่งของแม่ขึ้นตารางบอกอีกครั้งโอนวันที่สิบเก้าพฤษภาคม จะโอนอีกครั้งนี่เห็นไหมครับ นี่เป็นข้อมูลที่สำคัญนะครับเพราะนั้นใครที่อยู่สายเหลืองใครที่รอมาอย่างเนิ่นนานแล้วสงสัยเหลือเกินว่าทำไมระบบการโอนของกระทรวงการคลังมันถึงมีปัญหา แล้วมีอยู่ประมาณ สองสาม วันก่อนหน้านั้นนะครับก็มีแฟนช่องข่าวท่านหนึ่งได้เข้ามาคอมเมนต์แสดงทัศนะแล้วก็ให้ความรู้ เกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันนะครับว่าระบบการโอนเนี่ย ทำไมทางด้านกระทรวงการคลังถึงเน้นย้ำให้พวกเราไปผูกพร้อมเพย์นะครับก็เนื่องจากว่า เวลาที่เราใส่บัญชีธนาคารไปแล้วมันเกิดปัญหาเนี่ยระบบมันจะพักเอาไว้นะครับแล้วมันก็จะรันทีหลังเลยนะครับบางคนสงสัยว่าทำไมคนลงทีหลังได้ก่อนอะไรประมาณนี้ซึ่งบางครั้งมันเป็นระบบอัตโนมัติเราไม่สามารถที่จะไป เอ่ออย่างรู้ตรงนั้นได้นะครับแม้กระทั่งผมเองหรือว่าถ้าใครทราบก็กรุณาได้ให้ความรู้เพิ่มเติมด้วยนะครับข้อมูลของแฟนช่องข่าวท่านนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลในเบื้องต้นว่าของใครที่การโอนไม่สำเร็จแล้วมีปัญหาติดเหลืองเนี่ยนะครับท่านอาจจะต้องรอรอบ รอรอบการโอนหรือรอให้ระบบเนี่ยมันมันตรวจเจอเลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่านก่อนนะครับแล้วที่สำคัญคนมันเป็นจำนวน หลายล้านคนนะครับอันนี้ก็เข้าใจทั้งหน่วยงานภาครัฐแล้วก็เข้าใจทั้งพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนต้องการได้รับการเยียวยาอย่างเร่งด่วนนะครับเพราะนั้นก็ขอเป็นกระบอกเสียงเล็กๆแล้วกันนะครับส่งเสียงสะท้อนนี้ไปก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับการเยียวยาโดยทั่วกันแล้วก็ขอบพระคุณแฟนช่องข่าวท่านนี้ด้วยนะครับที่ได้กรุณาคอมเมนต์ให้ข้อมูลเข้ามานะครับท่านใดที่มีเคสกรณีตัวอย่างแบบนี้ก็ ดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับจะได้ไม่กังวลว่าเอ้ยเราจะได้ตังค์หรือเปล่าโดนตัดสิทธิ์หรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูของอีกท่านหนึ่งอันนี้สำคัญเหมือนกันครับ ของท่านนี้สำคัญยังไงครับสำคัญเพราะว่ามันเป็นของธนาคารทหารไทยนะครับของท่านนี้บอกว่าผมธนาคารทหารไทยติดเหลืองตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนสีเขียววันที่ สิบสาม พฤษภาคมเงินเข้าตีสามกว่าวันที่ สิบห้า ก็คือเช้ามืดวันนี้นะครับผมผูกพร้อมเพย์เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่รออยู่นะครับ เห็นไหมครับธนาคารทหารไทยก็เริ่มขยับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ไม่มีข้อมูลจากแฟนช่องข่าวท่านใดเลยนะครับที่บอกว่า ได้รับเงินจากธนาคารทหารไทยวันนี้ท่านนี้เป็นท่านแรกที่เข้ามาคอมเมนต์ต้องขอบพระคุณมากๆที่ให้ข้อมูลเพราะฉะนั้นท่านใดที่ติดเหลืองอยู่ธนาคารทหารไทยอดใจรอนิดนึงนะครับผมเชื่อว่าทางธนาคารก็กำลังจะเร่ง ให้อยู่และผมเชื่อว่ามันน่าจะมีปัญหาบางอย่างกับกระบวนการโอนเงินของกระทรวงการคลังที่ลิงก์กับธนาคารทหารไทยนี่แหละครับซึ่งเราไม่สามารถไปอย่างรู้ปัญหาตรงนั้นได้ อ่ะส่วนสถานะที่ขึ้นโชว์ให้ดูนี่นะครับอัปเดตเพิ่มเติมหน่อยนำส่งข้อมูลยอดเมื่อวานนี้โฆษกกระทรวงการคลังแจ้งว่าอยู่ประมาณสัก สี่แสน คน นะครับถ้าท่านยังหวังอยากจะได้รับสิทธิ์ในมาตรการเยียวยานี้ก็กรุณาเร่งรีบเข้าไปกรอกข้อมูลภายในวันนี้นะครับภายใน ยี่สิบสี่นาฬิกาของวันนี้ก็คือไม่เกินเที่ยงคืนของวันนี้ ปุ่มสีเขียวล่างสุดนะครับที่ให้นำส่งข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยจะถูกปิดลงนะครับแล้วหลังจากนั้นท่านจะไม่สามารถให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้แล้วและเมื่อวานผมทำคลิปก็พูดไปแล้วว่าถ้าท่านไม่ทำตามคำแนะนำของกระทรวงการคลังกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะโดนตัดสิทธิ์ถาวรนะครับ สามสี่ แสนคนเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะไปยื่นอุทธรณ์เรียกร้องอะไรเหมือนกลุ่มทบทวนสิทธิ์ที่เขาโดนเทเมื่อวานนี้นะครับแจ้งไว้ก่อนนะครับถ้ายังหวังที่จะได้รับเงินเยียวยา นะครับ ทิ้งท้ายมาเน้นย้ำให้อีกครั้งหนึ่งนะครับท่านใดที่โดนตัดสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นเมื่อวานหรือวันไหนก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก่อนหน้านั้นหากมีความประสงค์อยากจะยื่นเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์นะครับท่านสามารถ ยื่นได้ตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบแปด พฤษภาคมถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั่วประเทศนะครับตามสาขาของธนาคารของรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารออมสินธนาคารธกสธนาคารกรุงไทยต่างจังหวัดก็ยื่นได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยของทุกๆจังหวัดทั่วประเทศ นะครับส่วนข้อมูลท่านก็จะต้องเตรียมไปด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริงอันนี้ต้องพกอยู่แล้วนะครับต้องติดตัวไปด้วย นะครับ แล้วก็ผมแนะนำเพิ่มเติมนะครับสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารที่ท่าน กรอกข้อมูลนะครับในการรับโอนเงินเนี่ยท่านก็ติดไปด้วยแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่าย นะครับ ท่านใดที่ประกอบอาชีพแล้วไม่มีผู้พิทักษ์มาเนี่ยท่านถ่ายภาพตัวเองเลยครับถ่ายภาพตัวเองถ่ายภาพการ ขายของประกอบอาชีพของตัวเองเนี่ยถ่ายไปเลยนะครับแล้วก็ไปที่ธนาคารต่างๆไปที่ศูนย์ดำรงธรรมแล้วเอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยไปให้เขา สรุปสั้นๆคือท่านเตรียมข้อมูลการประกอบอาชีพของท่านนะครับที่ท่านได้รับความเดือดร้อนเนี่ยเตรียมไปให้ได้เยอะที่สุดไม่ว่าจะเป็น เอกสารหลักฐานต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายนะครับท่านเตรียมไปให้เยอะที่สุดในวันที่ท่านไปยื่นเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์นะครับจะได้ไม่เสียเวลานะไปทีเดียวเอาข้อมูลไปให้เจ้าหน้าที่ของรัฐเขาให้มากที่สุดนะครับประกอบการพิจารณาอ่ะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวสารจาก Anews Time ก็อย่าลืม หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วก็หนึ่งการติดตาม เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับทางแอดมินทำข่าวต่อไปขอบพระคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ